ครั้งแรกกับการปฏิวัติวงการช้อปปิ้งออนไลน์ สายอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ ที่จะทำให้ปลายนิ้วของคุณไม่ได้สั่งให้แค่เงินไหลออก แต่ทำให้เงินในกระเป๋าของคุณเพิ่มขึ้นได้ กับการเชื่อมโยงโลกแห่งการช็อปกับโลกแห่งการแชร์ ผ่านโซเชียลมีเดียเข้าด้วยกัน ให้คุณช็อปประหยัดแชร์ออกไปยิ่งได้รับผ่าน Droprich Application ที่จะเปลี่ยนคุณเป็น Partner Affiliate ผ่านการเลือกช็อปแบบเพลินๆและรับเงินเพิ่มแบบชิลๆด้วย สาม step ง่ายๆ เพียงช็อปและแชร์ก็มีโอกาสเพิ่มรายได้แบบง่ายๆ เริ่มจากช็อปสินค้าโปรโมชั่นที่คุณชอบผ่าน Droprich เพียงแค่นี้คุณก็ได้รับสิทธิ์เข้าร่วมเป็น Partner Affiliate แต่แค่ช็อปยังไม่พอ เพราะต้องแชร์ให้โลกรู้ถึงสินค้าที่เรา love เพื่อแบ่งปันในโซเชียล และหากมีคนกดซื้อสินค้าที่เราแชร์ก็นอนชิลๆรับเงินง่ายๆ ได้เลย ถ้าคุณเป็นสายช็อปที่อยากช็อปสินค้าอาหารเสริมเพื่อสุขภาพ และทำเงินได้บนโลกออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อย่าลืมเปลี่ยนจากการช็อปที่ชอบ มาเป็นการสร้างรายได้ที่ใช่ ผ่าน Droprich Application ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ Apple Store Google Play และ App Gallery อย่าลืมมาช็อปและแชร์กันนะ